สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เรามาดูดวงกันนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมปี 2563 ว่าดวงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ดูแล้วนะครับอย่าลืม Subscribe ไลค์แชร์กันบ้างนะ รอบนี้มาช้านะครับ เนื่องจากว่าไม่สบายนะครับ แต่ก็ยังสละเวลามาอัดนะครับ ถ้าดูแล้วนะครับ กด Subscribe นะ ไลค์แชร์กันบ้างนะครับ คอมเมนต์บอกได้นะว่าคิดเห็นอย่างไรนะครับ จะได้เป็นข้อมูลนะครับในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ต้องยอมรับว่าช่วงนี้เนี่ยคนดูค่อนข้างน้อยมากๆมากๆเลยนะครับ คือจริงๆเนี่ยผมไม่ได้รับดูดวงนะ ต้องบอกไว้ก่อน ฉะนั้นเนี่ย การทำคลิปก็จะเป็นรายได้ทางหนึ่งในการที่จะได้แบ่งไปทำบุญ นะ แต่คราวนี้นะเนื่องจากว่ายอดวิวมันน้อยตกลงไปมากอะครับ ก็คือคลิปหนึ่งเนี่ย ถ้านับเป็นจำนวนเงินเนี่ยผมจะได้ไม่ถึง1บาทนะครับต่อการทำคลิป1ครั้งนะครับ ก็รวมๆแล้ว เดือนหนึ่งทำประมาณสัก10คลิป ก็ตกคลิปละประมาณไม่ถึงบาทครับ ก็ค่อนข้างอนาถานะ น้อยมากครับ น้อยมากเลยช่วงนี้นะครับ ยอดวิวตกอ่ะก็มีความ กังวลนิดว่าเอ๊ะเราจะไปทางไหนดีนะ เอาล่ะ คนที่เกิดวันเสาร์นะครับ เจ้าชะตาของคุณน่ะไพ่คุณคือไพ่เดท เป็นเดือนที่เรียกว่าระวังการเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นเดือนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ดวงมีเคราะห์ในเดือนตุลาคมนะครับ เป็นดวงที่มีโอกาส ผีซ้ำด้ามพลอยหรือมีเกี่ยวข้องกับวิญญาณ เกี่ยวข้องกับผี มีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับการบูชาเครื่องรางของขลังก็ได้ที่เป็นสายพราย อะไรที่มันเกี่ยวกับความตาย คุณมีโอกาสได้ไปเกี่ยวข้อง เช่นในงานศพ นะ เป็นดวงแรงในช่วงเนี่ย ดวงคุณค่อนข้างแรง นะ คราวนี้เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นต้องระวังว่าบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องของการจบ อาจจะมีความน่าหงุดหงิดใจบ้าง อะไรบางอย่างที่ไม่ดีมันก็จะมีการจบลงไป หรืออะไรบางอย่างที่เราไม่พร้อมก็จะมีเรื่องของการสูญเสียการจบตรงสิ่งนั้นไปนะครับ สถานการณ์รอบข้างอะนะ มีไพ่2ไม้กับ6ดาบ บ่งบอกเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของการเปลี่ยนแปลง เรื่องของการเดินทาง การตัดสินใจที่อยากจะไปจากจุดที่คุณเป็นอยู่ นะ เหมือนกับว่า อยู่ตรงนี้แล้วมันไม่ดีอ่ะ ก็พยายามศึกษาหาข้อมูล พยายามที่จะดิ้นรน ให้พ้นจากสถานะ ณ ตรงนี้ที่เราเป็นอยู่เนี่ย เอ้ย มันไม่ดีอ่ะ เราจะอยากจะไปอ่ะ ไม่รู้แหละว่าข้างหน้าจะดีกว่าไหม แต่คุณพร้อมที่จะลุยแล้ว หรือพร้อมที่จะรอการเปลี่ยนแปลง หลายๆคนก็หวังถึงการเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ โดดเด่นสำหรับบางคนที่ต้องเดินทาง มีโอกาสได้เดินทางและได้ไปเรียนรู้อะไรต่างๆใหม่ๆด้วย เดือนนี้จะทำอะไรมักจะต้องมีแผนสำรองนะครับ จะไพ่2ไม้เท้าเนี่ย มีเรื่องของการตัดสินใจ เรื่องของการวางแผน การทำอะไรที่ต้องสำรองไว้นะ รวมไปถึงการเป็นผู้ช่วย การเป็นคนที่ คอยให้ความช่วยเหลือเขาเป็นมือเป็นไม้ให้เขาอะไรอย่างเงี้ยนะพวกประเภทเลขาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นกัน นะครับจะมี passion ในการทำอะไรบางอย่างด้วยนะ บางคนทำขายของออนไลน์ก็โดดเด่นนะครับการเกี่ยวข้องกับอินเทอร์เน็ตเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียก็ถือว่าดีเหมือนกันในเดือนนี้เพียงแต่ว่าในเดือนนี้อย่างที่บอกครับมีไพ่ Death เข้ามาด้วยเนี่ยมันจะมีปัญหาเข้ามา ฉะนั้นเนี่ยถ้าเจอปัญหาอะไรก็ตามนะครับไม่ต้องไปหวั่นไหวอะไรทั้งสิ้นนะครับค่อยเป็นค่อยไปปล่อยมันบ้างอะไรบางอย่างที่ไม่ดีก็ปล่อยเดี๋ยวมันก็จะ ค่อยๆคลี่คลายไปเรื่อยๆนะครับมันอาจจะไม่ใช่ว่าดีตอนนี้หรอก หรืออาจจะแย่ตอนนี้หรอกมันอาจจะเป็นมาเป็นละลอกอะปัญหานะครับแต่เดี๋ยวก็โอเคแหละเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะ ฉะนั้นเนี่ยคนวันเสาร์ก็ใจเย็นๆซะ ได้ของการงานล่ะการงานมีไพ่เดวิลกับ6เหรียญนะเดือนนี้มีโอกาสโดนหลอกอะนะหรือด้วยความใจดีอะนะครับด้วยความที่เราใจดีในเดือนนี้ต้องระวังว่ามีคนไม่หวังดีเหมือนกัน ได้รับความช่วยเหลือแต่ความช่วยเหลือในที่นี้อาจจะมาแบบ มีข้อแลกเปลี่ยน มาแบบใต้โต๊ะมาแบบผิดกฎหมายนะครับเช่นสมมติว่าจะไปสมัครงานก็อาจจะต้อง มีวิธีซิกแซกอะไรอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้มามันไม่มีอะไรได้มาแบบโปร่งใสหรือแบบตรงไปตรงมา รวมไปถึงเรื่องของการตัดสินใจหลายๆคนอาจจะมีเรื่องของการต้องเลือกธุรกิจเลือกงานอะไรอย่างเงี้ยนะโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอยู่ในเดือนนี้ก็อาจจะต้องลังเลตัดสินใจอยู่เหมือนกันหรืออาจจะมีเรื่องของการกู้เงินยืมเงินเพื่อมาลงทุนธุรกิจแต่นั่นแหละครับต้องระวังว่าจะโดนหลอกได้นะโดนคนโกงนะโดยเฉพาะเรื่องของการให้ใครยืมเงินในเดือนนี้นะครับระวังถูกโกงถูกหลอก ไพ่เดวิลขึ้นมาแบบนี้นะเขาบอกว่า ในด้านของการงานนะครับหลายๆคนก็อาจจะ ทำงานที่มันสุ่มเสี่ยงในด้านของผิดกฎหมายการพนันก็ได้หรือบางคนอาจจะ เรียกว่าใช้เสน่ห์ก็ได้พวกเกี่ยวกับ ใช้เสน่ห์หวานล้อมค้าประเวณีอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออาจจะมีการข้อแลกเปลี่ยนในเรื่องของการมีเซ็กมีอะไรอย่างเงี้ยเพื่อให้ได้มาซึ่งของเรื่องของ โอกาสการงานหรือเรื่องของธุรกิจก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วการงานดีไหมต้องบอกว่ามันก็ในแง่ที่ดีมันก็มีในแง่ที่ไม่ดีมันก็มีนะครับมันไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียวนะแค่ระวังว่าอาจจะมีคนที่ไม่หวังดีกับเราระวังโดนใส่ร้ายระวังโดนป้ายสีระวังโดนเอาไปพูดให้เสียหายได้เช่นกัน ส่วนด้านของการเงินล่ะครับการเงินในเดือนนี้ค่อนข้างมีความน่ากังวลใจแต่คุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือ นะจากไพ่ The Emperor นะ มีผู้ใหญ่ให้การ ส่งเสริมหรือช่วยเหลือเรื่องของการเงินหรือแนะนำ แนวทางให้กับคุณได้นะครับแต่ The Moon คือการเงินในเดือนเนี่ยมันอาจจะไม่พอใช้นะหรือเรียกว่าชักหน้าไม่ถึงหลังหรือเงินที่เราหวังไว้เนี่ยมันก็อาจจะไม่เป็นไปตามเป้าเท่าไหร่ ในเดือนนี้การเงินเรียกว่ามีความกังวลใจหรือมีความน่าวิตกอยู่ลึกๆนะในช่วงต้นเดือนแรกเนี่ยจนถึงกลางเดือนนะครับอาจจะมีความ น่ากังวลใจและระวังนะครับมีไพ่เดวิลขึ้นมาแบบเนี้ย โอกาสโดนหลอกโดนโกงค่อนข้างสูง ผู้ใหญ่ในที่นี้เนี่ย The Emperor อาจจะเป็นพ่อเราก็ได้เป็นญาติผู้ใหญ่เรา ในอีกมุมนึงคือการให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินได้เช่นกันนะครับบางคนอาจจะไปขอยืมเงินจากผู้หลักผู้ใหญ่หรืออาจจะไปกู้ ที่มีเกณฑ์ผู้ใหญ่มาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยนะคนวันเสาร์แต่ว่า รวมๆมันมีเดอะมูนขึ้นมาก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ยัง ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับสำหรับหลายๆคน ส่วนด้านของความรักนะครับจะบอกว่ามี Queen of Swords กับ3ดาบในความรักเรียกว่าเดือนเนี่ยตุลาคมคนวันเสาร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไพ่ราชินีถือดาบผมบอกเลยว่าในเดือนนี้บางคนหันหลังให้กับความรักหรือคนรักของคุณถ้าเป็นผู้หญิงก็เรียกว่าเขาไม่โอเคกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เพราะอาจจะมีเรื่องรักซ้อนเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของความน่าหงุดหงิดหัวใจเข้ามา คือคุณจะไม่โอเคกับเรื่องของรักซ้อนในเดือนนี้นะมีเรื่องของการ มีชู้ก็ได้นะครับไม่เราก็เขาคนรักนะคนรักของคุณหรือตัวคุณอาจจะมีชู้อาจจะมีความสัมพันธ์ที่แบบ ไม่โอเคนะครับ3คน2ทาง3คนผัวเมียหรืออาจจะแฟนไปมีความรักกับเพศเดียวกันก็ได้เช่นกันก็อาจจะไม่โอเคเท่าไหร่สำหรับหลายๆคนนะแต่ถ้าคนโสดอยู่แล้วเรียกว่าเดือนนี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครเข้ามาเพราะไอ้คนที่เข้ามาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันมีเจ้าของอยู่แล้วหรือเปล่าหรือมันมาแล้วมันไม่ดีเท่าไหร่ เราก็ตัดใจซะตัดมันออกจากชีวิตซะอะไรอย่างเงี้ยคนวันเสาร์น่าจะเป็นประมาณนี้ โดดเด่นในด้านของการตัดสินใจอ่ะคิดว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้คือเรื่องของการตัดสินใจที่จะเกิดขึ้นนะ คราวนี้ ไม่คุณก็เขานะครับมีชู้อ่ะนะด้วยอาจจะเพราะด้วยผลประโยชน์ด้านของการเงินก็ได้นะเขาอีกฝ่ายเขามีเงินให้อ่ะนะก็อาจจะทำให้ ถูกหว่านล้อมชักจูงไปได้นะครับจนมีไพ่สามดาบเกิดขึ้นแบบนี้แหละ นะ ไพ่สามดาบเนี่ยไพ่อย่างเงี้ยนะบอกเลยว่าน่าจะมีเรื่องของรักซ้อนเรื่องของชู้เข้ามานะครับ เนี่ยไพ่อย่างนี้ชัดเจนเลยอะนะแล้วมันไม่ใช่เป็นความรักที่แบบว่า3คนเราแล้ว happy อะมันเป็นรักแบบว่า เจ็บปวดหัวใจนะครับไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ อย่างที่บอกครับโสดก็ยังโสดอยู่นะ คราวนี้เนี่ยมาดูใน อย่างอื่นบ้างที่ไพ่จะบอกเรานะครับ เดือนนี้โดดเด่นในเรื่องของการกู้หนี้ยืมสินในเรื่องของการตัดสินใจนะครับมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่มีโอกาสที่ไปเกี่ยวข้องกับสิ่งลี้ลับวิญญาณนะทูตผีปีศาจนะครับหรือไปเจอประสบการณ์แปลกๆบางคนชอบบูชาเครื่องรางของขลังถือว่าโดดเด่นโดยเฉพาะสายพลายนะครับค่อนข้างได้ของแรงหรือได้อะไรแรงๆมาเนี่ยถือว่าดี มี The Emperor ขึ้นมาเดือนนี้เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอยู่นะ แต่ก็นั่นแหละครับระวังในเรื่องของสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่นะ เขาอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้นะ มีเกณฑ์ถูกหลอกถูกโกงหรือคุณนั่นแหละไปหลอกเขาไปโกงเขาไปเกี่ยวข้องกับอบายมุขไปติดพันอะไรที่มันเป็น อะไรที่มันเป็นเรียกว่า เป็นสิ่งที่ไม่ดีอ่ะสิ่งที่ผิดศีลธรรมแล้วกันนะครับ ไพ่สุดเป็น8ไม้นะเอาละในเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเดี๋ยวคุณจะต้องเดินหน้าต่อไปคุณอยู่กับที่ไม่ได้มีไพ่ได้เข้ามาเขาบอกว่าโอเคมันอาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นมีอะไรให้คุณหยุดชะงักหรือมีการจบอะไรบางอย่างที่คุณไม่โอเคแต่ชีวิตมัน move on อ่ะมันเหมือนเป็นช่วงของการต้องเดินทางเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว ในเดือนนี้เขาบอกมีเรื่องของการจะต้อง take action อะไรบางอย่างนะครับ ก็ต้องดูนะเป็นเรื่องไหนนะครับแต่เอาเป็นว่าในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมีพลังงานด้านบวกส่งต่อไปข้างหน้านะเพียงแต่ว่าเอาละมันจะสะดุดบ้างอะไรบ้างนะครับในเดือนตุลาคมแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ แนะนำว่าในเดือนตุลาคมนะถ้ามีโอกาสนะครับก็ไปทำบุญกับพ่อนะครับทำบุญลงศพเพื่อเป็นการเสริมดวงชะตาทำบุญตามริมน้ำและก็ทำบุญให้กับสัมภเวสีผีหาซาตานทั้งหลายที่เข้ามาพัวพันในชีวิตคุณ สุขภาพนะครับระวังในเรื่องของ น้ำเหลืองน้ำหนองนะระวังในเรื่องของโรคเพศสัมพันธ์นะ ระวังในเรื่องของ สุขภาพที่อาจจะมีการเจ็บป่วยกระทันหันหรืออาจจะมีโอกาสได้เข้าไปโรงพยาบาลไปนอนติดเตียงเป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยไปมีเกณฑ์ผ่าตัดเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ นะครับและในเรื่องของโรคปอด ทางเดินหายใจนะครับภูมิแพ้นะมีโอกาสที่จะเป็นและชัดเจนมากในเดือนนี้นะครับ เอาละครับก็จบเท่านี้นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้านะดูแล้วติดตามกันนะกดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์ได้นะอ่านทุกคอมเมนต์อยู่นะครับเอาละครับไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย